เจริญพร มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า ดิฉันเคยทำแท้งมา2 ครั้ง และได้พาน้องสามีไปทำด้วยอีก1 ครั้ง แต่ดิฉันก็ได้ไปทำบุญตักบาตร ด้วยพระสะดุ้งมารไปให้เด็กแล้ว เพราะเชื่อว่าจะเป็นการส่งวิญญาณเด็กขึ้นศาลาค่ะ ไม่ทราบว่าจะได้ผลจริงหรือไม่คะ คุณโยมไปเอาพระสะดุ้งมารใส่บาตรอื่นเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษขึ้นมาหรอก เมื่อเราพลาดไปทำกรรมทำแท้งไปแล้ว แล้วยังไปแนะคนอื่นเขาทำอีกเนี่ย บาปมันเกิดแล้ว ไม่ได้หายไปไหน สิ่งที่เราจะแก้ได้คือว่าต้องตั้งใจทำความดีอย่างจริงจังเลย ไม่ว่าจะใส่บาตรก็ตาม จากนี้ไปถือศีล5เป็นอย่างน้อยให้ครบเลย วันพระหรือวันเกิดของเรา เช่นเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ตามเนี่ย เรารักษาศีล8ได้ด้วยจะดีมาก แล้วขอให้สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน บุญนี้จะไปเจือจางบาปให้อ่อนกำลังลง ขอให้คิดอย่างนี้ว่า องคุลิมานฆ่าคนมาตั้งเป็นพัน เมื่อตั้งใจปฏิบัติจริงๆ สุดท้ายยังเป็นพระอรหันต์ได้ งั้นเราเองแม้จะพลาดทำบาปไปแล้ว วิธีการแก้ก็มีแต่การตั้งใจสร้างบุญอย่างเต็มที่เท่านั้น แล้วอย่าไปนึกถึงเรื่องในอดีตอีก มองไปข้างหน้าทำแต่ความดีเพิ่มขึ้น เจริญพรเจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า เคยทำแท้ง แล้วเลิกต่อกัน ต่างคนจะได้รับผลกรรมอย่างไรคะ แล้วจะมารับกรรมร่วมกันไหม คำถามเรื่องนี้ขอตอบเป็น3ประเด็นนะคุณโยม อันที่1คือเราทำแท้งเนี่ยจะได้รับกรรมยังไง คือทั้งเราทั้งแฟนเนี่ยที่ ปรึกษาหารือแล้วก็ เชียร์กันให้ทำแท้งเนี่ยนะ เป็นกรรมปาณาติบาตพรากชีวิตมนุษย์ แม้เด็กยังไม่ได้เกิดอยู่ในครรภ์ก็มีชีวิตแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้น ผลกรรมจากปาณาติบาตนี้ทำให้เราเองต่อไป บางทีไปเจออุบัติเหตุบ้าง เสียชีวิตบาดเจ็บ บางทีก็มีคนมาทำร้าย บางทีเราเองจะมาเกิดเนี่ยถูกเขาทำแท้งก่อน ก็จากกรรมที่ทำเอาไว้ อันที่สองเนี่ย ถามว่าต้องรับกรรมด้วยกันไหม ไม่จำเป็น ต่างคนก็ต่างไปรับกรรมตามบุญบาปตัวเอง บางทีสองคนทำแท้งเหมือนกันนะ แต่คนนึงเนี่ยยังมีบุญอื่นมาค้ำมาเกิดเป็นมนุษย์ อีกคนนึงเนี่ยสร้างบุญน้อย อาจจะไปเกิดในภพภูมิอื่น ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี ไปตกนรกอยู่ก็มี ไม่ได้มาเจอกันหรอก แต่จะไปเกิดในภพภูมิไหน ก็จะต้องเจอวิบากกรรมที่ตัวเองทำเอาไว้นั่นแหละ อันที่3คือทางแก้ ถามว่าแล้วจะแก้ยังไงดี เพราะมันทำไปแล้วน่ะ ทางแก้คือสร้างบุญเยอะๆ ทั้งด้วยการให้ทาน ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา <coughs> ถวายภัตตาหารพระ ถวายยารักษาโรค ดูแลภิกษุอาพาธนี้เป็นต้น ทำบุญทุกชนิด อันที่2คือตั้งใจรักษาศีล5เป็นอย่างน้อยให้ดี จากนี้ไปเนี่ยรักษาศีลมั่นประจำใจเลย แล้วประการที่3คือหมั่นสวดมนต์ทำภาวนาบ่อยๆ บุญที่เกิดขึ้นจะไปเจือจางบาปที่เราเองทำเอาไว้เนี่ยให้อ่อนกำลังลง แล้วสุดท้ายเราก็จะรอดเจริญพร มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า อยากทำบุญให้ลูกที่เราเคยทำแท้ง แต่ลูกยังไม่มีชื่อ จะทำอย่างไรให้เขารับบุญได้คะ คุณโยมการอุทิศส่วนกุศลไปให้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขามีชื่อหรือไม่มีชื่อนะ แต่หมายถึงว่าการระบุตัวบุคคล เราเป็นแม่เนี่ย เมื่อจะอุทิศส่วนกุศลให้ลูก เราก็นึกถึงลูกคนนั้นน่ะ แค่นึกถึงไม่ต้องมีชื่อก็ได้ แม้หน้าตายังไม่เคยเห็นก็ตาม แต่เราทำบุญแล้ว เราก็นึกว่าเราจะอุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับเขาพอใจเรานิ่งๆแล้วนึกไปให้เนี่ยบุญก็จะไปถึงเขา แม้ไม่มีชื่อก็ตาม แต่ใจเราเองจะสื่อแล้วก็ส่งไปถึง งั้นจะให้ทานหรือรักษาศีลหรือนั่งสมาธิภาวนาก็ตาม เมื่อเกิดบุญขึ้นแล้ว ก็ให้อุทิศส่วนกุศลอย่างนี้ เจริญพร เจริญพร วันนี้มีคำถามจากท่านสาธุชนมาว่า ทำอย่างไรจึงจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมเก่า จะต้องอโหสิกรรมใช่หรือไม่ ต้องบอกว่าจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมเก่าได้เนี่ย เราต้องสร้างบุญเยอะๆ ทั้งด้วยการให้ทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา เพื่อให้บุญนั้นไปเจือจางผลแห่งวิบากกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยให้บรรเทาเบาบางลง เหมือนเติมน้ำไปเจือจางเกลือให้ลดความเค็มลงนั่นเอง ส่วนที่ว่าเป็นอโหสิกรรมเนี่ยใช่หรือไม่ต้องอโหสิใช่ไหม อันนั้นมุ่งหมายที่เขตตัวเราเองว่าเราเองอย่าไปจองเวรกับใคร ให้แผ่เมตตาแล้วก็ไม่ผูกเวรกับใครๆทั้งสิ้น เจริญพร